การตรวจรับวัตถุดิบ การตรวจรับวัตถุดิบนะคะก็คือกระบวนการตรวจสอบเพื่อดูว่าอาหารที่รับเข้ามาหรือวัตถุดิบที่ได้ทำการสั่งไปแล้วนะคะมีคุณภาพและปริมาณตรงตามที่สั่งไว้หรือไม่นะคะวิธีการตรวจรับมีหลายวิธีด้วยกันนะคะวิธีแรกเลยวิธีการตรวจรับในเชิงปริมาณก็คือการเปรียบเทียบในใบสั่งของนะคะกับใบสั่งซื้อดูว่าตรงกันหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการตรวจรับในเชิงคุณภาพนะคะซึ่งก็จะเป็นเรื่องยากจะต้องอาศัยในเรื่องของประสบการณ์และความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบหรือสินค้าในชนิดนั้นๆนะคะว่ามีคุณภาพอย่างไรส่วนมากแล้วใช้ความรู้สึกจากการใช้ประสาทสัมผัสการมองเห็นนะคะการจับการดมนะคะค่ะและวิธีต่อไปนะคะเป็นวิธีการตรวจรับในเรื่องของราคาค่ะตรวจสอบราคาสินค้าแต่ละรายการที่จะรับนะคะราคาสินค้าที่ส่งคืนและราคาสินค้าทั้งหมดที่ภัตตาคารหรือร้านอาหารจะต้องชำระให้แก่พ่อค้านะคะเมื่อพนักงานตรวจรับสินค้าเรียบร้อยแล้วก็จะทำการลงลายมือชื่อเพื่อแสดงตัวตนและการยืนยันไว้ว่าได้ตรวจรับวัตถุดิบในแต่ละล็อตแล้วนะคะต่อไปค่ะจะเป็นการตรวจรับเชิงคุณภาพนะคะซึ่งเราก็จะแบ่งหมวดอาหารออกเป็นทั้งหมด5หมวดด้วยกันกลุ่มแรกจะเป็นในเรื่องของของสดนะคะก็คือพวกเนื้อสัตว์ประเภทต่างๆกลุ่มที่2ก็คือผักผลไม้นะคะกลุ่มที่3อาหารแห้งและเครื่องปรุงรสกลุ่มที่4อาหารแช่แข็งนะคะและกลุ่มที่5ค่ะอาหารกระป๋องค่ะกลุ่มแรกนะคะจะเป็นประเภทอาหารสดในกลุ่มของเนื้อสัตว์นะคะตรวจสอบได้ง่ายค่ะเช่นคุณภาพทางด้านของประสาทสัมผัสการได้กลิ่นนะคะสีความนุ่มความฉ่ำน้ำนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถตรวจสอบจากคุณภาพอื่นๆได้ที่ตาสามารถสังเกตได้นะคะอย่างเช่นปริมาณของไขมันที่แทรกตามชั้นเนื้อนะคะโดยทั่วไปแล้วเนื้อที่มีคุณภาพดีจะต้องมีกลิ่นสดไม่มีกลิ่นเหม็นคาวหรือกลิ่นเหม็นอื่นๆที่ไม่พึงประสงค์นะคะเนื้อจะต้องมีลักษณะแน่นไม่เหลวไม่มีเมือกไม่แห้งจนเกินไปสีตามธรรมชาติของเนื้อสัตว์แต่ละชนิดนะคะขอยกตัวอย่างนะคะถ้าเป็นปลานะคะเหงือกก็ต้องมีสีแดงสดไม่มีเมือกไม่มีกลิ่นคาวนะคะถ้าเป็นปลาที่มีเกล็ดเกล็ดจะต้องติดแน่นไม่หลุดง่ายนะคะกุ้งตัวใสไม่มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะและเนื้อกุ้งจะต้องไม่เหลวค่ะถ้าเปลือกกุ้งมีสีชมพูคล้ำแสดงว่าเป็นกุ้งที่ไม่สดนะคะหอยเปลือกควรที่จะปิดสนิทและไม่มีกลิ่นค่ะปลาหมึกควรที่จะมีผิวขาวใสเป็นประกายค่ะ กลุ่มที่2นะคะจะเป็นอาหารสดประเภทผักและผลไม้นะคะก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้แล้วนะคะก็คือต้องมีความสดมีลักษณะตามชนิดของผักผลไม้ชนิดนั้นๆนะคะความอ่อนแก่ก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ที่ใช้งานเลยค่ะ ในส่วนของการตรวจรับกลุ่มผักและผลไม้นะคะ ถ้าเป็นผักเนี่ยควรมีความสดใหม่ ไม่มีรอยช้ำแตกหัก ขนาดและความอ่อนแก่ก็ขึ้นอยู่กับว่าความต้องการใช้งานในแต่ละเมนูต้องการใช้อ่อนแก่มากน้อยประมาณไหนนะคะ ไม่มีคราบของยาฆ่าแมลงค่ะ ในที่นี้นะคะขอยกตัวอย่างในส่วนของเป็นผักชีแล้วก็ตัวต้นหอมนะคะ เราก็จะใช้กันบ่อยมากในครัวใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผักชีนะคะก็จะต้องมีลำต้น อวบน้ำนะคะ ก่อนใช้จะต้องทำความสะอาดรากนะคะ เนื่องจากว่าในส่วนของรากเนี่ยจะมีดินปนเปื้อนมาด้วย แล้วถ้าเรานำไปใช้ในการประกอบอาหารนะคะ ก็จะเกิดการปนเปื้อนและเกิดอาหารเป็นพิษด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของใบนะคะ จะต้องเขียวสดแบบนี้นะคะ ไม่มีลักษณะที่ช้ำค่ะ ส่วนต้นหอมนะคะ ก็เช่นกันค่ะ ลำต้นนะคะจะต้องมีลักษณะอวบนะคะ ความยาวนะคะ มีสีเขียวสดใสตามธรรมชาตินะคะ และในส่วนของรากจะต้องไม่มีดินปนเปื้อนมาด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของผักที่เป็นประเภทดอกและลำต้นนะคะ จะต้องมีดอกและลำต้นค่อนข้างแน่นและเต่งตึงค่ะ ประเภทผลนะคะ แตงกวามะเขือเทศนะคะ ผลจะต้องไม่เหี่ยวหรือมีรอยช้ำนะคะ อันนี้นะคะขอยกตัวอย่าง แตงกวานะคะ จะต้องมีผิวเรียบนะคะ ไม่มีรอยกัดแทะของแมลงและผิวที่ค่อนข้างเต่งตึงนะคะ ส่วนพืชผักประเภทพืชหัวนะคะ อย่างเช่นมันเทศ แครอทนะคะ เนื้อก็จะต้องแน่นและไม่มีรอยช้ำด้วยเช่นกันค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ประเภทอาหารแห้งนะคะ ควรที่จะมีลักษณะแห้งไม่แฉะ เนื่องจากว่าอาหารแห้งนะคะ จะเป็นที่อยู่ที่ดีของพวกเชื้อราที่สามารถเจริญเติบโตได้ง่ายนะคะ ในส่วนของอาหารที่มีเชื้อราจะมีลักษณะที่ไม่สมบูรณ์และมีรอยดำมากนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นอาหารประเภทแช่แข็งนะคะ ก็คือสภาพของอาหารที่อยู่ในลักษณะของการแช่แข็ง จะต้องอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ปิดสนิท ไม่มีรอยแตกฉีกขาดนะคะ ประเภทอาหารกระป๋องนะคะ กระป๋องจะต้องอยู่ในสภาพดีไม่บุบบวมนะคะ สะอาด แล้วก็นอกจากนี้นะคะ บริเวณรอยตะเข็บของเขานะคะ จะต้องไม่มีสนิมด้วย ในส่วนของฉลากที่แสดงสินค้านะคะ จะต้องระบุในเรื่องของวัตถุดิบปริมาณที่นำมาใช้ในการผลิตอาหารกระป๋องนะคะ วันเดือนปีผลิตและหมดอายุ และรวมถึงในเรื่องของเลขทะเบียนในการผลิตด้วยค่ะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะ เราสามารถตรวจสอบได้ง่ายที่ฉลากของตัวอาหารนะคะ นอกจากในตัวฉลากอาหารที่จะบอกในเรื่องของวัตถุดิบที่นำมาใช้แล้วนะคะ ยังมีการแสดงในเรื่องของพวกสารปรุงแต่งต่างๆ หรือ Food Preservative นะคะ เพื่อที่จะแสดงให้รู้ว่าอาหารกระป๋องแต่ละประเภท มีการใช้สารเคมีต่างๆ ที่ช่วยยืดอายุเป็นสารตัวไหนบ้างนะคะ ค่ะเรามาสรุปในส่วนของขั้นตอนในการตรวจรับนะคะ อันดับแรกเลยการตรวจรับสินค้านะคะ จะได้รับจากใบกำกับการซื้อนะคะ ควรที่จะทำการตรวจสอบและเช็คในเรื่องของปริมาณนะคะ ในเรื่องของประเภทของสินค้านะคะ ดูว่าถูกต้องตามสเปคที่ทางครัวได้สั่งไปหรือเปล่านะคะ 2. การตรวจสอบสินค้าที่ได้รับกับใบกำกับสินค้านะคะ และการตรวจรับสินค้าจะนำไปสู่ในเรื่องของการจัดเก็บที่ดีด้วยค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจรับวัตถุดิบนะคะ